เครื่องยนต์ของท่านนั้นดับขณะขับรถลุยน้ำ การดับของเครื่องยนต์นั้นส่วนมากแล้วจะดับด้วย 2 วิธีใหญ่ ๆ วิธีดับอย่างแรกก็คือส่วนมากแล้วจะเป็นรถยนต์รุ่นเก่า นั่นก็คือระบบการจุดระเบิดด้วยจานจ่าย ก็คือเกิดการลัดวงจรของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นในคอยล์หรือในจานจ่าย สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่ารถยนต์รุ่นเก่านั้น จะใช้หน้าทองขาวในการตัดต่อ หรือหลักการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้า เพื่อให้เกิดการเหนี่ยวนำในคอยล์จุดระเบิด แล้วส่งกระแสไฟนั้นมา spark ที่เขี้ยวหัวเทียน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อกระแสไฟหรือมีความชื้น ระหว่างที่เกิดการเหนี่ยวนำจึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์นั้นดับทันที นั่นก็คือระบบของเครื่องยนต์รุ่นเดิมๆ และเครื่องยนต์ถัดมานั้นก็คือเครื่องยนต์ที่ไม่มีหน้าทองขาว แต่ใช้ CDI ในการเป็นตัวเหนี่ยวนำเพื่อให้เกิดการเหนี่ยวนำในกระแสไฟฟ้าของคอยล์ประกายไฟที่หัวเทียน เพราะแล้วเมื่อท่านขับรถลุยน้ำหรือคอยล์ของท่านนั้นเกิดความชื้นขึ้นมา สิ่งที่ตามมานั้นก็คือเครื่องยนต์นั้นมีโอกาสที่จะดับนั้นสูง เดี๋ยวเราไปฟังกันรายละเอียดกันว่าเครื่องยนต์ที่ขับลุยน้ำนั้นดับ เนื่องจากสาเหตุใด รถยนต์ยุคปัจจุบันนั้นจะควบคุมการทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์สั่งการไปที่กล่องควบคุมเครื่องยนต์ ECU กล่องที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นั่นคือกรองอากาศ กรองอากาศมีหน้าที่ในการกรองอากาศที่บริสุทธิ์เพื่อให้เข้าเครื่องยนต์ ดังนั้นตัวควบคุมปริมาณการไหลของอากาศนั้นก็คือเซ็นเซอร์ Air Flow จุดนี้เป็นทางเข้าของอากาศที่เข้าเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์ Air Flow นั้นจะกำหนดปริมาณอากาศเข้าไป เมื่อน้ำหรือเซ็นเซอร์แต่ละตัวนะของเครื่องยนต์นั้นถูกเปียกน้ำ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเซ็นเซอร์แต่ละตัวนั้นเกิดความชื้นและส่งสัญญาณไปที่กล่องควบคุมเครื่องยนต์เพื่อเตือนว่าขณะนี้ระบบทำงานผิดปกติ และอาจจะเกิดการดับขึ้นมากลางคันก็ได้ เนื่องจากเซ็นเซอร์นั้นทำงานไม่ถูกต้อง จึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์นั้นสามารถที่จะดับได้ขณะที่ท่านนั้นขับรถลุยน้ำ วิธีการดับอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์นั้นหยุดทำงานกระทันหันนั่นก็คือ น้ำนั้นสามารถเข้าไปในเครื่องยนต์ของท่านได้ รถยนต์ทุกคันจะมีท่อไอเสียอยู่ด้านหลังของเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซิน เพราะฉะนั้นแล้วการเข้ามันก็คือเข้าทางช่องทางนี้ การเข้าได้นั่นหมายถึงระดับของน้ำนั้นจะต้องขึ้นสูงถึงระดับเครื่องยนต์ และท่วมท่อไอเสีย และเป็นที่มาของน้ำนั้นสามารถไหลเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ โดยผ่านลิ้นไอเสีย และอีกจุดหนึ่งที่น้ำสามารถเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ นั่นก็คือช่องทางเดินเข้าของอากาศที่เข้าหม้อกรองอากาศนั่นเอง อันที่จริงแล้วหม้อกรองอากาศนั้นเราจะมีกรองอากาศเพื่อดักฝุ่น แต่เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่ท่านนั้นขับรถลุยน้ำ น้ำก็จะสามารถเข้าหม้อกรองอากาศนั่นเอง ซึ่งเป็นที่มาของน้ำนั้นเข้าเครื่องยนต์ได้ทางลิ้นของไอดีของเครื่องยนต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำสามารถเข้าไปในลูกสูบได้ หรือสามารถเล็ดลอดเข้าไปในเครื่องยนต์โดยผ่านทางลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียเข้าไปในลูกสูบนั้น สิ่งที่ตามมานั้นก็คือมีความอันตรายต่อเครื่องยนต์ของท่านเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงนั้นก็คือห้ามท่านนั้นทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ต่อไป ถ้ากรณีที่เครื่องยนต์ของท่านนั้นดับขณะขับรถลุยน้ำสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าในกระบวนการของเครื่องยนต์4จังหวะ ที่มีการดูดอัดระเบิดคายนั้น ปกติก็จะดูดและอัดระเบิดคายอากาศกับน้ำมัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านขับรถลุยน้ำแล้วมีน้ำไหลเข้าไปในกระบอกสูบ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเครื่องยนต์นั้นพยายามที่จะจุดระเบิด แต่การจุดระเบิดนั้นมีน้ำผสมเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมานั่นก็คือ โอกาสที่ก้านสูบนั้นคดมีสูงเพลาก็เหวี่ยงหรือคดงอนั้นเกิดเป็นไปได้ เนื่องจากว่าการอัดตัวของน้ำนั้น มีโมเลกุลที่ค่อนข้างหนาแน่น ดังนั้นจึงเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ วิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้น้ำเข้าเครื่องยนต์นั้นก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านรู้สึกว่ามีน้ำท่วมสูงเกินไป ให้หยุดรถแล้วทำการขยับรถด้วยการเคลื่อนที่ทางอื่น เพราะด้านหน้าของเครื่องยนต์นั้นส่วนมากแล้วก็จะมีหม้อน้ำและพัดลมนั้นติดตั้งไว้ใกล้เคียงกัน เสียงต่อไปนี้เป็นพนักงานขับรถของรถบรรทุก 18 ล้อ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วมีความจำเป็นจะต้องลุยน้ำสูงเพื่อไปส่งสินค้าที่บิ๊กซี เพราะฉะนั้นนี่คือภาพเหตุการณ์จริงที่พัดลมนั้นตีน้ำไปถูกกับเส้นทางเดินของรังผึ้งหรือหม้อน้ำนั่นเอง
คลื่นทะเลตึงตึง นี่ครึ่งล้อพี่ดู น้ำอ่ะแล้วน้ำมันไหลน้ำมันไหล
เวลาท่านขับรถลุยน้ำและมีความจำเป็นจะต้องสวนทางกับรถคันอื่น สิ่งที่หลีกเลี่ยงได้นั่นก็คือ ขับรถให้ช้าลงอาจจะใช้แค่เกียร์หนึ่งค่อยๆคลาน สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนื่องว่า ถ้าท่านขับรถเร็วหรือขณะที่สวนทางกันนั้น มวลน้ำต่างๆ ก็จะไหลเข้ามาในช่องของพัดลม พัดลมนั้น จะตีน้ำให้กระเด็นและฟาดกับ รังผึ้งให้เกิดการชำรุดเสียหายรถยนต์หลายๆ รุ่นจะใช้เกียร์ธรรมดา ก็คือก่อนเข้าเกียร์จะต้องมีการเหยียบคลัตช์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ระบบตัดต่อกำลังของเครื่องยนต์นั้น มีส่วนหนึ่งที่เป็นแผ่นความฝืดที่ไม่ใช่เหล็ก นั่นก็คือแผ่นใยสังเคราะห์ตัวนี้ เวลาโดนน้ำแล้วทำให้รถยนต์ของท่านนั้น อาจจะเกิดอาการลื่นไถลหรือมีแต่เสียงแต่รถวิ่งไม่ออกสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าคลัตช์นั้นลื่นนั่นเอง อาการลื่นนั้นโดยปกติแล้วจะลื่นด้วยสาเหตุผลอื่น แต่การลื่นด้วยการเปียกน้ำหรือการขับรถลุยน้ำนั้นจะเป็นการลื่นชั่วขณะชั่วคราวประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที หลังจากนั้นแล้วอาการของรถนั้นก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินั่นเองลำดับถัดมาที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับรถยนต์ ในรถยนต์นั้นก็จะมีระบบเบรกอยู่ 2 แบบ แบบ ดิสเบรกและแบบดรัมเบรกภาพที่ท่านเห็นนี้เป็นแบบระบบดรัมเบรกซึ่งจะมีใช้ในรถยนต์ทั่วไป ส่วนมากแล้วจะติดตั้งไว้ที่ล้อหลัง ดรัมเบรกนั้นหรือแผ่นแรงเสียดทาน การยึดติดแผ่นแรงเสียดทานหรือผ้าเบรกกับเหล็กก้ามเบรกนั้นจะยึดติดด้วยกัน 2 วิธีการ วิธีการแรกผ่านขบวนการความร้อนอบในตู้อบด้วยความร้อนสูงประมาณ 1,000 องศา ทำให้เกิดการยึดแน่นอย่างถาวร และอีกวิธีการหนึ่งก็คือการอัดหรือยึดติด วิธีการที่มันจะหลุดออกมาได้ นั่นก็คือ กาวนั้นหลุดลุ่ยหมดคุณภาพนั่นเอง ทั้งสองด้านฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ถัดมาที่จะมีผลกับจานดิสเบรกเมื่อท่านนั้นขับรถมาเร็วๆ ด้วยความเร็วสูง หรือใช้รถนั้นนานๆ ผ่านการใช้เบรกมาหลายชั่วโมง เพราะฉะนั้นเมื่อท่านขับรถผ่านน้ำ ในทันที สิ่งที่ปรากฏขึ้นนั้นก็คือจานดิสเบรกนั้นจะเกิดการคดงอ การคดงอนั้นทำให้แป้นเบรกนั้นเกิดการสะท้านขาได้ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าจานดิสเบรกนั้น หมุนไม่ได้ศูนย์